นี่เป็น catalytic converter ที่คลอดออกมาจากรถ Isuzu D-Max Common Rail เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า แล้วก็ สามพัน นะคะ และทุกๆการเช็คหน้างานของเจ๊ใหญ่ไทยแคทเนี่ยจะต้องเจอ catalytic converter รุ่นเนี้ยนะคะ เพราะว่ารถรุ่นเนี้ยนะค่อนข้างจะขายดีเลยนะคะ รถรุ่นเนี้ยผลิตตั้งแต่ปี สองพันห้า นะ อายุรถนี้เกือบจะ ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่เจ๊ใหญ่ไทยแคทเป็นสาวสำน้อยก็จะเจอรถ Isuzu D-Max รุ่นเนี้ยเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันนะ รถหนึ่งคันมีท่อไอเสียอยู่ที่หนึ่งตัวลักษณะท่อไอเสียก็จะเป็นลูกกลมนะคะ รุ่นนี้มีเปลือกสองชั้น พวกเราไม่ต้องไปส่องไปยังหาบาร์โค้ดนะ เพราะเขาไม่มีค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ก็จะเป็นตัวนี้เลย น้ำหนักไส้ห้าขีดของค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะคะ Isuzu D-Max เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ลักษณะก็จะเป็นลูกเหลี่ยมนะคะ แต่ว่าเราไม่มีตัวลูกที่มีเปลือกให้ดูก็จะมีแต่ไส้แบบเนี้ย ค่าตัวของเขาก็จะอยู่ที่ หกร้อย บาทนะคะกราบขอบพระคุณ Isuzu D-Max Common Rail ค่ะ